เรื่องของเทรนด์ในการเชื่อมโยงกับคาร์บอนเครดิตอันนี้เป็นเทรนด์สำคัญระดับโลกนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับทางคุณสัมฤทธิ์ สำเนียง รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานการเงินและการบัญชีบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.เปิดเผยครับว่าทางบริษัทได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทยสร้างพลังขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้านการเงินครับนำร่องโครงการลงทุนเพื่อบริหารสภาพคล่องของปตท.สผ.เชื่อมโยงคาร์บอนเครดิตระยะเวลา 1 ปีนะครับเพื่อเป็นหนึ่งในแนวทางไปสู่เป้าหมายของปตท.สผ.ตามแผนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2593 ตามที่ประเทศไทยประกาศเจตนารมณ์ในการประชุม COP26 นะครับโดยบริษัทได้บริหารจัดการการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมซึ่งเป็นธุรกิจหลักของบริษัทรวมถึงดำเนินกิจกรรมเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการการผลิตและกิจกรรมที่ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นการปลูกป่าและโครงการ Blue Carbon นะครับนอกจากนี้ครับการบริหารจัดการทางการเงินและรักษาโครงสร้างทางการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทยังเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับที่จะช่วยสนับสนุนเป้าหมายนี้ด้วยเช่นกันนะครับการลงทุนเพื่อบริหารสภาพคล่องของปตท.สผ.ในครั้งนี้เป็นการร่วมสร้างนวัตกรรมทางการเงินให้กับตลาดเงินตลาดทุนของไทยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสภาพคล่องและยังสามารถนำผลตอบแทนจากการลงทุนบางส่วนไปซื้อคาร์บอนเครดิตที่มีคุณภาพรวมทั้งการลงทุนในโครงการที่สนับสนุนการบริหารจัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอนาคตซึ่งก็เป็นอีกส่วนสำคัญครับที่จะช่วยสนับสนุนการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกันครับ